เลยแต่ไม่ชัวร์นะว่าเป็นส้มพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกขึ้นอยู่กับคนตีความครับเพราะยังเหลืออีกหนึ่งคดีใหญ่ก็คือคดีหาเสียงด้วยมาตรา 112 ที่รอตัดสินในสิ้นเดือนนี้นะครับถ้ามาดูในคดีหุ้นสื่อวันนี้มติของศาลรัฐธรรมนูญเกือบเป็นเอกฉันท์ครับ8-1 เสียง
ดูรายละเอียดของคำพิพากษากันค่ะ องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัย เหตุที่กกต.ส่งคำร้องขอให้พิจารณากรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสพรรคก้าวไกล เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน ซึ่งประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อสารมวลชนใดๆ ในวันรับสมัครรับเลือกตั้งสส เป็นเหตุให้สมาชิกภาพสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 3 หรือไม่ โดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเสียงข้างมาก 8-1 เสียงค่ะ วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 บอกว่านายพิธาไม่มีลักษณะต้องห้าม และสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งสสได้ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ แม้ในช่วงเวลานั้นจะคงสถานะเป็นผู้จัดการมรดก เพราะว่าบริษัทไอทีวียุติกิจการและอยู่ระหว่างข้อพิพาทคดีกับสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ผู้ถูกร้องไม่ได้ระบุถึงการโอนหุ้นตามหนังสือสัญญาดังกล่าวที่เป็นเอกสารสำคัญ นอกจากนี้การที่ผู้ถูกร้องเบิกความว่า หุ้นของบริษัท ITV เป็นหุ้นที่ไม่สามารถโอนกันได้ผ่านตลาดหลักทรัพย์ เนื่องจากเป็นหุ้นที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ซื้อขายแล้ว ผู้ถูกร้องจึงไม่ได้โอนหุ้นดังกล่าวให้ทายาทอื่น หรือจัดการอย่างหนึ่งอย่างใด ต่อมาในปี 2566 ผู้ถูกร้องได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ของบริษัทหลักทรัพย์ว่าสามารถดำเนินการโอนหุ้นดังกล่าวทางทะเบียนได้ ผ่านทางบริษัทศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ แสดงให้เห็นว่าการที่ผู้ถูกร้องไม่ดำเนินการโอนหุ้นทางทะเบียนให้เสร็จสิ้นตั้งแต่ปี 2562 เป็นการดำเนินการที่คลาดเคลื่อน และไม่ได้ตรวจสอบหลักเกณฑ์การโอนหลักทรัพย์ให้ถูกต้องครบถ้วน และเป็นความเข้าใจของผู้ถูกร้องเอง ทั้งที่การดำเนินการของผู้ถูกร้องเพื่อโอนหุ้นเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2566 สามารถกระทำให้แล้วเสร็จได้ภายใน วันเดียว
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับว่าหลังจากบริษัท ITV ยุติดำเนินกิจการหรือนับแต่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือสปน.บอกเลิกสัญญาทำให้คลื่นสัญญาณกลับมาเป็นของสปน.ครับและสุดท้ายแม้บริษัท ITV จะชนะคดีก็ไม่ได้มีผลให้ได้รับมอบคลื่นความถี่คืนข้อเท็จจริงนี้จึงสรุปได้ว่าบริษัท ITV ไม่มีสิทธิ์ในการประกอบกิจการสื่อมวลชนครับ
ณวันที่ผู้ถูกร้องสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บริษัทไอทีวีมิได้ประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆการถือหุ้นบริษัทไอทีวีของผู้ถูกร้องตามคำร้อง จึงไม่ทำให้มีลักษณะต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 อนุ 3 อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น จึงวินิจฉัยว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้อง ไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 อนุ 6 ประกอบมาตรา 98 อนุ 3
ส่วนนายวรวิทย์กังศศิเทียมประธานศาลรัฐธรรมนูญชี้แจงสาเหตุความล่าช้าของคดีนี้เพราะผู้ถูกร้องคือนายพิธาขอขยายเวลาการชี้แจงต่อศาล2 ครั้งรวม 60 วันทั้งที่คดีนี้ควรเสร็จสิ้นไปแล้ว ส่วนตุลาการเสียงข้างน้อย1เสียงเห็นว่านายพิธาพ้นจากสสตามคำร้องก็คือนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์นะคะขณะเดียวกันสัปดาห์หน้าศาลรัฐธรรมนูญเตรียมออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลที่เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งนั้นเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่
หลังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีความเห็นที่แตกต่างหลากหลายนะครับทั้งความเห็นด้านกฎหมายและความเห็นด้านการเมืองหนึ่งในนั้นก็คือความเห็นจากอาจารย์ปิยบุตรครับที่มองว่าต่อไปนักการเมืองต้องระวังนะครับถ้าจะมีหุ้นสื่ออยู่ในมือไม่ว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่ ต่อให้มีแค่หุ้นเดียวก็จะเข้าข่ายความผิดนี้ครับ